เล็งเพิ่มสิทธิประกันสังคมสูงสุด สองพันห้าร้อย บาท เป็นข่าวดีสำหรับผู้ประกันตนนะครับ ปกติแล้วเนี่ยเราจะมีสิทธิ์ในการรักษานะครับ เรียกว่าทันตกรรม โดยทางประกันสังคมเนี่ยจะออกให้เรานะครับ เดิมปีละ เก้าร้อย บาทเท่านั้น ซึ่งบางคนเนี่ยมีอาการฟันคุดนะครับ เงิน เก้าร้อย บาทถามว่าพอไหม ไม่พอก็ต้องจ่ายเพิ่ม แต่ล่าสุดเนี่ยทางประกันสังคมนะครับ เตรียมที่จะแยกสิทธิ์ในการผ่าฟันคุดออกจากสิทธิ์ทันตกรรม นั่นหมายความว่าทันตกรรมเนี่ยยังได้ เก้าร้อย เหมือนเดิม และใครที่เป็นฟันคุดก็จะได้อีกหนึ่งก้อนในการช่วยเหลือจากประกันสังคมเหมือนเดิมนะครับ ซึ่งสามารถใช้สิทธิ์ได้ในทุกโรงพยาบาลทั้งรัฐและเอกชนที่เข้าร่วมกับประกันสังคมนะครับ โดยการผ่าฟันคุดนี้นะครับ จะใช้ได้ไม่ว่าจะเป็นรัฐหรือเอกชน แต่มีวงเงินจำกัดนะครับ ตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อย จนถึง สองพันห้าร้อย บาท คือสูงสุดเนี่ย สองพันห้าร้อย บาทที่ทางประกันสังคมจะช่วยได้ หากเกินกว่านี้คุณผู้ชมอาจจะต้องจ่ายส่วนต่างเองนะครับ อันนี้ก็คือตอนนี้เล็งที่จะเพิ่มอยู่ ยังไม่ได้มีผลบังคับใช้นะครับ คาดว่าจะมีการเสนอให้ทางบอร์ดประกันสังคมพิจารณาในเดือนสิงหาคมที่จะถึงนี้ ก่อนที่จะดำเนินการทางกฎหมายต่อไปใครที่ฟันปกติอยู่ดูแลตัวเองดีๆนะครับ หากใครเป็นฟันคุดในเดือนนี้ ยังไม่มีเงินตรงนี้ช่วยนะครับ คุณจะต้องใช้สิทธิ์ เก้าร้อย ของประกันสังคมเท่านั้น และคุณจะต้องจ่ายส่วนต่างที่เหลือนะฮะ อันนี้ตอบเคลียร์ชัดนะ หากกฎหมายนี้เนี่ยมีผลบังคับใช้เมื่อไหร่จะตามข่าวให้ทันทีนะครับ อันนี้ก็เป็นสิทธิ์ที่เพิ่มให้จากทางประกันสังคมสูงสุด สองพันห้าร้อย บาทนะครับ หากคุณผู้ชมท่านใดจะให้ตามข่าวอะไรก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้จะไปตามข่าวให้ครับ ดูข่าวสารสวัสดิการแห่งรัฐกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดียด้วยนะครับ
ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ